สวัสดีครับ
พบกับผมมาวินกรินพงศ์
และผมฟ้ารณชัยยายขำป้อม ในรายการที่จะทำให้ภาษาอังกฤษไม่น่าเบื่ออีกต่อไป English on Play
เอ่อคุณฟ้านครับ
ครับผม
ไม่ทราบว่าจะไปไหนหรือว่าทำอะไรเห็นฟิตฟิตร่างกายอยู่มาสักพักนึงแล้ว
คืออย่างนี้ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปล่าขุมทรัพย์
ขุมทรัพย์
เป็นขุมทรัพย์ที่พระเจ้าประทานพรมาให้กับมวลมนุษย์อย่างเราครับ ก็เนี่ยครับขุมทรัพย์ที่ผมว่าเนี่ย ก็คือขุมทรัพย์ที่สามารถรักษาและยืดอายุของคนเราได้ครับ
โอ้ยนี่นี่เอง
ตื่นเต้นเลยครับ
ตื่นเต้นแต่ว่าแล้วมันเกี่ยวข้องไงกับรายการเราในวันนี้ครับ
จะบอกตอนนี้ไม่ได้ครับผม
อ้าวทำไมล่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ช่วงหน้า ผมจะพาทุกคนไปล่าขุมทรัพย์ด้วยเองครับ
เอ้า อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้ดีครับ
ตัดกันตรงนี้เลยอะนะ
ได้อย่างนี้ครับผม แต่เย็นๆครับผม เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับ